ครั้งนี้เราจะมาจบด่าน Moon Chapter หนึ่ง ใช่ใช่ใช่ของ Into the Future Colombia ฮะ Into the Future Colombia เหรอ โอ้หมอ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 ฮิปโปเหล็ก อืม โคลัมเบียมีฮิปโปเหล็กก็ไม่ต้องกลัวหมาดำอัมปามุดเออไม่ไม่ไม่ฮิปโปเหล็กเราต้องสแปมชึบโอ้มาอ้าวตายเลยอึ๊บตายเลยเอ้าโอ้โหอืมฮิปโปกัดโอ้โหกัดรัวๆโอ้โหโอ้โหโอ้ยเออเออตายซะอ่าอืมขอจะทุบให้หมดเลยอ่ะเฮือไม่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 ขอเออเออเออมันดันมาแล้วเอ้ยเออเออไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละเออนั่นแหละเออชึบชึบนั่นแหละชึบอือหือโอ้โหโอ้โหเออชึบอือหือโอเคบึ้มโอเคฮอลลีวูดพี่หมูมีไหมอ้าวเฮ้ยเฮ้ยไม่มีตัวอะไรออกมาเลยอืมอืมเอ้ยตัวอะไรเนี่ยอืมคลิปมั้งไม่ใช่อ้าวโดดฟีดนั่นแหละเอ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นขยับนะโดดฟีดนั่นแหละเอ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นขยับนะเอาเอาเอาเฮ้ยมันพยายามปกป้องบ้านของมันเอ้าอะไรนิวยอร์กซิตี้เอ้ยตัวอะไรอ่ะนิวยอร์กซิตี้คือหมูไม่ใช่มันคือหมูยักษ์ตี shockwave เอาเอานิวยอร์กซิตี้เอาอะไรอ่ะเฮ้ยมันออกมาเลยเหรอนี่คือ mini boss นี่คือ mini boss หรือบอสเนี่ยทวีปลอยอย่างนั้นเหรอมันจะสักแค่ไหนกันเชียวอ่ะโอ้โหแฮกเกอร์ไปแฮกเกอร์น้อยมันไม่รู้ยังไงเหมือนกันรู้สึกว่าด่านนี้ไม่ธรรมดาฮาวายไม่เอานะแบบนั้นอะ อืม ก็เหมือนว่ามันเป็นด่านรองสุดท้าย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร เฮ้ย ทำไมเด้งวะ หมูป่าเหรอ หมูป่า เอ้า เอ้า อะไรอ่ะ อะไร ของเอง อืม โอ้โห อะไรเนี่ย ดวงจันทร์ เฮ้ย นี่ตัวอะไรเนี่ย ไคล-วัน ฮะ มีใครทู ใครทรี ใครโฟไหมเอ้ย พูดไม่ชัดเลย โอ้ นี่ก็วิ่งเร็วมาก บามุดยอ ชาร์จพลัง บึ๊บ ตูม โอ้โห ด่านนี้ก็ น่าจะโหด ดูฉากหลังสิโคตรเท่ เอ้า เฮ้ย มันอะไรอ่ะ เฮ้ย What โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อยอย่อย่อย่อแก โดนไป อืม เด้งเด้งเด้งเออ เออ ไปไปไป อย่าไขวันอ๋อไขวันสู้ไม่ได้โอ้ยที่นี่ ไอ้นี่มันโกง ไอ้นี่มันโหด ไอ้นี่มันเออ เอ้า เฮ้ย มันแปลกๆละ เอ้ย ใช่ มันแปลกมาก จบด้วยบามูช คราวนี้เราก็จะไปต่อ Into the Future สองกัน